คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูข้างในบ้านนะครับ จะร้อนหรือว่าเย็นนะครับ หลังจากทำการติดตั้งฉนวนแล้วก็แผ่นฝ้าเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับนะครับ มาดูกันครับนี่ภายในบ้านตอนนี้ปิดประตูอยู่ ก่อนที่เข้าไปในบ้านนะฮะเดี๋ยวเปิดดูก่อนนะครับเปิดปื๊ดตอนนี้ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิด้านนอกก่อนเลยนะครับ ใต้หลังคาด้านนอกนะครับ ตอนนี้ ว่าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ ผมแดดจัดเลยนะครับ มาดูกัน ใต้หลังคาตอนนี้อยู่ที่หกสิบองศานะครับ อุณหภูมิใต้หลังคา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้าน ถ้าบ้านเย็นนะครับ เราเข้ามาในบ้านเราจะรู้สึกถึงความเย็นเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วในบ้านใต้หลังคาอยู่ที่สามสิบองศาเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับสัมผัสได้ถึงความเย็นนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิด้านนอกกับด้านในนะครับ ต่างกันถึงสามสิบองศาเลยนะครับ เดินเข้ามาคือรู้สึกเย็นทันทีนะครับ และยิ่งเป็นพื้นกระเบื้องด้วยนี่นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับ บนฝ้าเพดานตรงนี้ก็จะมีฉนวนหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็มาแผ่นยิปซัมหรือว่าแผ่นฝ้านั่นเองนะครับ อุณหภูมิใต้ฝ้าตอนนี้แค่สามสิบองศานะครับ ต่างจากข้างนอกสามสิบองศาเลยนะครับ นี่คืออีกหนึ่งแนวทางนะครับที่จะทำให้บ้านเย็นได้นะครับผมตัวฉนวนกันความร้อน Rock Wool Rock Chill นะครับเป็นฉนวนแบบวางบนฝ้าคือใครทำบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ มีฝ้าแล้วแต่ยังไม่มีฉนวนก็สามารถเอาฉนวนไปปูบนฝ้าได้เลยนะครับ แต่พอดีผมสร้างบ้านใหม่นะครับ ตอนผมทำผมก็เอาฉนวนปูก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อย ติดตั้งตัวแผ่นฝ้าหรือแผ่นยิปซัมเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดบ้านเราติดแอร์ก็จะทำให้ประหยัดไฟ เพราะว่าอุณหภูมิภายในบ้านตอนนี้แค่สามสิบองศานะครับ เราเปิดแอร์สัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศา นะฮะแอร์ก็จะทำงานลดอุณหภูมิแค่ประมาณ สี่ถึงห้า องศาเท่านั้นนะครับ นะไม่ได้ทำงานหนักอะไรเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ติดนะครับแอร์จะทำงานตั้งแต่หกสิบองศาลงมาเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันร้อนนะครับตอนผมยังไม่ได้ติดตั้งตัวฉนวนแล้วก็ฝ้านี่คืออยู่ภายในบ้านก็คือร้อนอบอ้าวนะครับตอนนี้คือเย็นสบายนะครับคือตอนนี้ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะครับเปิดแค่พัดลมช่วยนะครับก็เย็นสบายแล้วนะครับคือเดินมาจากด้านนอกเราจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเลยนะครับเดินเข้ามานะครับภายนอกบ้านร้อนเดินเข้ามาปุ๊บเย็นเลยนะครับผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียแล้วก็แนวทางสำหรับการทำให้บ้านเย็นนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ